สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สอสประกาศผลการแข่งขันสุดยอดการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวะระดับแห่งชาติ ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีปิดงาน มหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา การแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายยศพลเวนุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวรายงาน พร้อมด้วยข้าราชการบุคลากรนักเรียนและนักศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเข้าร่วม ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีหุ่นยนต์ได้เป็นตัวชี้วัดของการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศ ที่แสดงถึงขีดความรู้ความสามารถของคนในชาติ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าสู่ระดับสากล จะเห็นว่านักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาได้นำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีหลากหลายสาขาวิชาชีพมาพัฒนา ประดิษฐ์และคิดค้นหุ่นยนต์ที่เหมาะสมกับการพัฒนาประเทศ ทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ เป็นการส่งเสริมพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และขอแสดงความยินดีชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาทุกทีม ที่เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาในระดับชาติ ด้านนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า การจัดงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา การแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติในครั้งนี้ เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ เพื่อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาแบ่งเป็น สี่ ประเภทดังนี้ การแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษาจำนวน สิบหก ทีม การแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู อาชีวศึกษาจำนวน ห้าสิบเก้า ทีม การแข่งขันหุ่นยนต์บริการอัจฉริยะอาชีวศึกษาจำนวน สามสิบสอง ทีม และการแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมอาชีวศึกษาจำนวน สามสิบสอง ทีม โดยมีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลแต่ละประเภทดังนี้ ประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชนัด เอฟ ซี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัดปิยะอุย ประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู อาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมขุนด่านปราการชน วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์บริการอัจฉริยะอาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมศรีอินทนิน วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมอาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ทีมโอ่งมังกร สองพันยี่สิบสี่ วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี